สวัสดีครับ ผมผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออุปกรณ์บางตัวนะครับ ผมตกเป็นเหยื่ออุปกรณ์บางตัวนะครับ ที่มีการวางกลไกต่างๆ ในรูปแบบนะฮะ ในรูปแบบการทับระบบโปรแกรมนะฮะ <coughs> เคยมีคนนะครับ เคยมีคนพูดว่ามีอุปกรณ์โปรแกรมติดตามตัวผมนะครับ แล้วก็คือตอนนี้นะครับ ได้มีการส่งหลักฐานหลายอย่างเข้ามาหาผม เพื่อให้ผมเหมือนเขาส่งหลักฐานมาถามผมนะฮะ เขาส่งไม่ว่าจะเป็นข้อมูลภาพต่างๆ หรือสิ่งต่างๆ ส่งเข้ามาให้ผมดูนะฮะ ส่งเข้ามาให้ผมดูนะฮะ แล้วก็มีการถามนะฮะ มีการถามว่า <coughs> ใช่ไหม เขาถามว่าใช่ไหม รูปภาพนี้ใช่ไหม สิ่งพิมพ์นี้ใช่ไหมนะฮะ ผมก็บอกว่าไม่ใช่ ใช่บ้าง ไม่ใช่บ้างนะฮะ คือมันเหมือนกับมีการตรวจสอบนะฮะ มันเหมือนกับมีการตรวจสอบหลายๆ อย่างนะฮะ ซึ่งมีการออกมาเปรียบเทียบหลายๆ อย่างนะฮะ ซึ่งมีการออกมาเปรียบเทียบหลายๆ อย่างนะฮะ ว่าข้อมูลนี้จริงหรือไม่จริงนะฮะ ผมก็ไม่ทราบนะฮะ ผมเชื่อว่าอาจจะมีการตัดต่อข้อมูลหลายอย่างหลายประเด็นนะฮะ ผมเชื่ออย่างนั้นว่ามีการตัดต่อข้อมูลผมนะฮะ ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมันคืออะไรนะฮะ มีการใช้โปรแกรมติดตามตัวนะฮะ หรือด้วยระบบ GPS นะฮะ ที่มีการแบล็กเมล์ผมนะ และมั่นใจว่าเป็นกลุ่มตำรวจค้ายาเสพติดแน่นอนครับ ผมเชื่อและมั่นใจว่าเป็นกลุ่มตำรวจค้ายาเสพติดแน่นอนครับ ที่มีอุปกรณ์โปรแกรมตัวนี้นะครับ